พี่สนิทไม่อยากให้เพื่อนๆอ่ะ มีโมเมนต์นะคะว่าตรงคิด ตรงนู้นตรงนี้เราต้องเอามานั่งแบบเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่รับฟังจนจบค่ะขอบคุณนะคะคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ เครียดอะไรเงี้ยอย่าไปทำค่ะเพื่อนๆค่ะเราจงทำงานให้เราให้มันมีความสุขค่ะเพื่อนๆค่ะตรงนู้นตรงนี้เราแบบฉบับของเราเอาตัวตนของเราออกมาพี่ เอาตัวตนของเราออกมาให้ได้นะคะเพื่อนๆค่ะเราชอบคุยก็คุยเราชอบทานอาหารก็ทานพี่สนิทก็รู้สึกว่า2อย่างนี่แหละค่ะแชร์ประสบการณ์กับทานอาหารเครียดอะไรเงี้ยอย่าไปทำค่ะเพื่อนๆค่ะเราจงทำงานให้เราให้มันมีความสุขค่ะเพื่อนๆค่ะตรงนู้นตรงนี้เราแบบฉบับของเราเอาตัวตนของเราออกมาพี่เพราะฉะนั้นเราก็ดูแลช่องของเราตัวเองให้ดีๆนะคะเพื่อนค่ะเนาะดูแลช่องคือพูดง่ายๆนะคะเพื่อนค่ะคิดเยอะๆเราจะสับสนนะคะเพื่อนๆเนาะเราจะสับสนสู้เราก็คือเราไปเราก็รับฟังมานะคะเขาเรียกว่าอะไรอะตามพี่สนิทไม่อยากให้เพื่อนๆอ่ะ มีโมเมนต์นะคะว่าตรงคิด ตรงนู้นตรงนี้เราต้องเอามานั่งแบบเยอะแล้วก็มานั่งเขาพูดมาคนนี้พูดเป็นอย่างนี้คนนี้พูดเป็นอย่างนี้เราก็ฟังไว้เนาะเพื่อนๆเนาะฟังไว้ดีกว่านะคะเพื่อนค่ะเราไม่ต้องคิดอะไรมากมองกล้องอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะนั่งมองอย่างนี้เลย <laughs> นั่งคุยกันดีกว่าเนาะ เพราะว่า ทุกวันนี้เนาะเพื่อนๆก็เข้าไป ในห้องไลฟ์เพื่อนนะคะเพื่อนค่ะ เข้าไปในห้องไลฟ์เพื่อนๆนี่แหละค่ะก็ไปตามธรรมชาติของเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็ไปฟังคนนู้นคนซึ่งทำแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความสุขนะคะเพื่อนๆเนาะถ้าเราจะไปอีกแนวนึงเราก็ต้องฝึกฝนนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะพี่สนิทอยากออกมาคุยแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ดูแลช่องของเราตัวเองให้ดีๆนะคะเพื่อนค่ะเนาะดูแลช่องนี้ก็พูดแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะ แต่พี่สนิทขอบอกนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านค่ะพบกับพี่สนิทอีกแล้วค่ะ นะคะก็มานั่งพูดคุยกันเนาะเพื่อนๆเนาะ อ้าวนั่งเยอะแล้วก็มานั่งเขาพูดมาคนนี้พูดเป็นอย่างนี้คนนี้พูดเป็นอย่างนี้เราก็ฟังไว้เนาะเพื่อนๆเนาะฟังไว้ดีกว่านะคะเพื่อนค่ะเราไม่ต้องคิดอะไรมาก เยอะแล้วก็มานั่งเขาพูดมาคนนี้พูดเป็นอย่างนี้คนนี้พูดเป็นอย่างนี้เราก็ฟังไว้เนาะเพื่อนๆเนาะฟังไว้ดีกว่านะคะเพื่อนค่ะเราไม่ต้องคิดอะไรมากก็สำเร็จกันเยอะที่ยังไม่สำเร็จก็มีค่ะเพื่อนๆค่ะที่ยังไม่สำเร็จก็มีเยอะแยะเลยตอนนี้เนาะแต่ที่รอการตรวจสอบก็เยอะเนาะ แต่ว่าพี่ก็เข้าลักษณะเนี้ยโฆษณาเข้าหรือเปล่าคลิปแบบนี้เราต้องปรับปรุงยังไงอะไรยังไงเราต้องทำไปประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะ ว่าถ้าเราไปคิดเยอะเราก็ไม่ ของเราเองดีๆอย่างพี่สนิทเนี่ยพี่สนิทเองก็ต้องหันกลับมาดูแลเพื่อนช่องของพี่สนิทเองนะคะเราก็ต้องดูแลควบคู่ไปด้วยนะดูหน้าบ้านดูหลังบ้านดูเพราะฉะนั้นเราก็ดูแลช่องของเราตัวเองให้ดีๆนะคะเพื่อนขาเนาะดูแลช่องดูว่าของเราแต่ละวันนะเป็นยังไงนะเวลาเราไปหาเพื่อนมาเยอะๆแล้วมันมีผลอะไรกับเราหรือเปล่าโดนปิดคอมเมนต์หรือเปล่าหรือเวลาเราลงคลิปไปอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆนะคะเพื่อนค่ะคิดเยอะๆเราจะสับสนนะคะเพื่อนๆเนาะเราจะสับสนสู้เราก็คือเราไปเราก็รับฟังมานะคะเขาเรียกว่าอะไรอะตามดูว่าของเราแต่ละวันนะเป็นยังไงนะเวลาเราไปหาเพื่อนมาเยอะๆแล้วมันมีผลอะไรกับเราหรือเปล่าโดนปิดคอมเมนต์หรือเปล่าหรือเวลาเราลงคลิปไปอย่างเงี้ยมองกล้องอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนั่งมองอย่างนี้เลย <laughs> นั่งคุยกันดีกว่าเนาะ เพราะว่า ทุกวันนี้เนาะ เพื่อนๆก็เครียดอะไรเงี้ยอย่าไปทำค่ะเพื่อนๆค่ะเราจงทำงานให้เราให้มันมีความสุขค่ะเพื่อนๆค่ะตรงนู้นตรงนี้เราแบบฉบับของเราเอาตัวตนของเราออกมาพี่ซึ่งทำแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความสุขนะคะเพื่อนๆเนาะถ้าเราจะไปอีกแนวนึงเราก็ต้องฝึกฝนนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะพี่สนิทอยากออกมาคุยกันซึ่งทำแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความสุขนะคะเพื่อนๆเนาะถ้าเราจะไปอีกแนวนึงเราก็ต้องฝึกฝนนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะพี่สนิทอยากออกมาคุยคือพูดง่ายๆนะคะเพื่อนๆค่ะคิดเยอะๆเราจะสับสนนะคะเพื่อนๆเนาะเราจะสับสนสู้เราก็คือเราไปเราก็รับฟังมานะคะเขาเรียกว่าอะไรอะตามเพราะฉะนั้นเราก็ดูแลช่องของเราตัวเองให้ดีๆนะคะเพื่อนค่ะเนาะดูแลช่องไป ในห้องไลฟ์เพื่อนนะคะเพื่อนค่ะ เข้าไปในห้องไลฟ์เพื่อนๆนี่แหละค่ะก็ไปตามธรรมชาติของเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็ไปฟังคนนู้นคนมานะคะเราเอาแบบที่เราสบายๆนะคะเพื่อนๆค่ะตามสไตล์ของใครของแต่ละคนเลยนะคะมันไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนค่ะแต่ละช่องเนาะก็สำเร็จกันเยอะที่ยังไม่สำเร็จก็มีค่ะเพื่อนๆค่ะที่ยังไม่สำเร็จก็มีเยอะแยะเลยตอนนี้เนาะแต่ที่รอการตรวจสอบก็เยอะเนาะ แต่ว่าพี่ก็สนิทชอบพูดพี่สนิทก็คุยของพี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเนี้ยมันก็คือตัวตนของพี่เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ดูแลช่องของเราตัวเองให้ดีๆนะคะเพื่อนขาเนาะดูแลช่องลักษณะเนี้ยโฆษณาเข้าหรือเปล่าคลิปแบบนี้เราต้องปรับปรุงยังไงอะไรยังไงเราต้องทำไปประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะ มาถ้าเราไปคิดเยอะเราก็ไม่ เอาตัวตนของเราออกมาให้ได้นะคะเพื่อนค่ะ เราชอบคุยก็คุยเราชอบทานอาหารก็ทานพี่สนิทก็รู้สึกว่า2อย่างนี่แหละค่ะแชร์ประสบการณ์กับทานอาหารมานะคะเราเอาแบบที่เราสบายๆนะคะเพื่อนๆค่ะตามสไตล์ของใครของแต่ละคนเลยนะคะมันไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนค่ะแต่ละช่องเนาะของเราเองดีๆอย่างพี่สนิทเนี่ยพี่สนิทเองก็ต้องหันกลับมาดูแลเพื่อนช่องของพี่สนิทเองนะคะเราก็ต้องดูแลควบคู่ไปด้วยนะดูหน้าบ้านดูหลังบ้านดูมองกล้องอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนั่งมองอย่างนี้เลย <laughs> นั่งคุยกันดีกว่าเนาะ เพราะว่า ทุกวันนี้เนาะ เพื่อนๆก็นี่ก็พูดแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะ แต่พี่สนิทขอบอกนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่รับฟังจนจบค่ะขอบคุณนะคะคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ซึ่งทำแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความสุขนะคะเพื่อนๆเนาะถ้าเราจะไปอีกแนวนึงเราก็ต้องฝึกฝนนะคะเพื่อนๆขาเนาะนี่แหละค่ะเพื่อนๆขาพี่สนิทอยากออกมาคุยเยอะแล้วก็มานั่งเขาพูดมาคนนี้พูดเป็นอย่างนี้คนนี้พูดเป็นอย่างนี้เราก็ฟังไว้เนาะเพื่อนๆเนาะ ฟังไว้ดีกว่านะคะเพื่อนๆขาเราไม่ต้องคิดอะไรมากตามกระแสตามคอนเทนต์อะไรต่างๆฟังเข้าไปนะคะเพื่อนค่ะสิ่งไหนที่มานำมาปรับพี่สนิทไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ย มีโมเมนต์นะคะว่าตรงคิด ตรงนู้นตรงนี้เราต้องเอามานั่งแบบไม่นะคะเราเอาแบบที่เราสบายๆนะคะเพื่อนๆค่ะตามสไตล์ของใครของแต่ละคนเลยนะคะมันไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนค่ะแต่ละช่องเนาะกับเพื่อนๆนี่แหละว่าอย่าสับสนอย่าซีเรียสค่ะอย่าคิดมากค่ะเพื่อนค่ะเอาตามสไตล์ของเราที่เรามีเนาะเอาตัวตนของเราออกมานะเพื่อนๆนะไปเยอะแล้วก็มานั่งเขาพูดมาคนนี้พูดเป็นอย่างนี้คนนี้พูดเป็นอย่างนี้เราก็ฟังไว้เนาะเพื่อนๆเนาะฟังไว้ดีกว่านะคะเพื่อนค่ะเราไม่ต้องคิดอะไรมากก็สำเร็จกันเยอะที่ยังไม่สำเร็จก็มีค่ะเพื่อนๆค่ะที่ยังไม่สำเร็จก็มีเยอะแยะเลยตอนนี้เนาะแต่ที่รอการตรวจสอบก็เยอะเนาะ แต่ว่าพี่ก็เข้าซึ่งทำแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความสุขนะคะเพื่อนๆเนาะถ้าเราจะไปอีกแนวนึงเราก็ต้องฝึกฝนนะคะเพื่อนๆขาเนาะนี่แหละค่ะเพื่อนๆขาพี่สนิทอยากออกมาคุยเยอะแล้วก็มานั่งเขาพูดมาคนนี้พูดเป็นอย่างนี้คนนี้พูดเป็นอย่างนี้เราก็ฟังไว้เนาะเพื่อนๆเนาะฟังไว้ดีกว่านะคะเพื่อนๆขาเราไม่ต้องคิดอะไรมากพี่สนิทไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ย มีโมเมนต์นะคะว่าตรงคิด ตรงนู้นตรงนี้เราต้องเอามานั่งแบบดูว่าของเราแต่ละวันนะเป็นยังไงนะเวลาเราไปหาเพื่อนมาเยอะๆแล้วมันมีผลอะไรกับเราหรือเปล่าโดนปิดคอมเมนต์หรือเปล่าหรือเวลาเราลงคลิปไปอย่างเงี้ยเอาตัวตนของเราออกมาให้ได้นะคะเพื่อนค่ะเราชอบคุยก็คุยเราชอบทานอาหารก็ทานพี่สนิทก็รู้สึกว่าสองอย่างนี่แหละค่ะแชร์ประสบการณ์กับทานอาหารเข้าไป ในห้องไลฟ์เพื่อนนะคะเพื่อนค่ะ เข้าไปในห้องไลฟ์เพื่อนๆนี่แหละค่ะก็ไปตามธรรมชาติของเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ไปฟังคนนู้นคน เอาตัวตนของเราออกมาให้ได้นะคะเพื่อนๆค่ะเราชอบคุยก็คุยเราชอบทานอาหารก็ทานพี่สนิทก็รู้สึกว่าสองอย่างนี่แหละค่ะแชร์ประสบการณ์กับทานอาหาร สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านค่ะพบกับพี่สนิทอีกแล้วค่ะ นะคะก็มานั่งพูดคุยกันเนาะเพื่อนๆเนาะ นะลักษณะเนี้ยโฆษณาเข้าหรือเปล่าคลิปแบบนี้เราต้องปรับปรุงยังไงอะไรยังไงเราต้องทำไปประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะ มาถ้าเราไปคิดเยอะเราก็ไม่ และเพราะฉะนั้นเราก็ดูแลช่องของเราตัวเองให้ดีๆนะคะเพื่อนค่ะเนาะดูแลช่องนำมาปรับใช้ค่ะแต่ถ้าไม่ได้นำมาปรับใช้ก็ฟังเพื่อเป็นความรู้นะคะเพื่อนๆเนาะ ฟังเพราะเป็นความรู้เราไม่ต้องคิดเยอะค่ะเพื่อนๆค่ะเราไม่ต้องคิดของเราเองดีๆอย่างพี่สนิทเนี่ยพี่สนิทเองก็ต้องหันกลับมาดูแลเพื่อนช่องของพี่สนิทเองนะคะเราก็ต้องดูแลควบคู่ไปด้วยนะดูหน้าบ้านดูหลังบ้านดูใช้เราก็มาปรับใช้แต่ถ้าของเราเบื้องหน้าเบื้องหลังเราไม่มีการแจ้งเตือนมานะเราก็ดูแลของเราไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนค่ะยังไม่ต้องไปลบเอาไป ในห้องไลฟ์เพื่อนนะคะเพื่อนค่ะ เข้าไปในห้องไลฟ์เพื่อนๆนี่แหละค่ะก็ไปตามธรรมชาติของเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เราก็ไปฟังคนนู้นคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆท่านค่ะพบกับพี่สนิทอีกแล้วค่ะ นะคะก็มานั่งพูดคุยกันเนาะเพื่อนๆเนาะ นั่งกับเพื่อนๆนี่แหละว่าอย่าสับสนอย่าซีเรียสค่ะอย่าคิดมากค่ะเพื่อนๆค่ะเอาตามสไตล์ของเราที่เรามีเนาะเอาตัวตนของเราออกมานะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเพื่อนๆนี่แหละว่า